สวัสดีครับ ผม Nemo Teleport นะครับ วันนี้พวกเรากำลังจะไปชุมชนวัดลาดปลาเค้านะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนๆนะครับ จะมีแจ็คนะครับ เอิร์นเอ็มแล้วก็พีทนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะครับ ไปกันเลย ไปกันเลย
ก็ในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะแนะนำตัวเองนะครับ ก็ เรียนท่านประธานอสมเขตลาดพร้าวนะครับ ท่าน ปรีดีนักงานนะครับแนะนำชุมชนให้กับนักศึกษาแล้วก็ทีมอาจารย์นักศึกษาฟังครับเชิญครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม ท่าน อาจารย์จากสถาบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับแล้วก็น้องๆนักศึกษาจาก คณะวิทยาศาสตร์ มเกษตรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พี่น้องชาวชุมชนแล้วก็พี่น้องเครือข่ายอสมทุกท่านนะครับผมปรีดีนักงานในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านเขตลาดพร้าวก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานเครือข่ายอสมกรุงเทพกทมสองนะครับ ทีนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ท่านอาจารย์ นะครับสมศักดิ์นะครับอาจารย์จิตท่านได้มาติดต่อแล้วก็อยากที่จะ มาทำกิจกรรมร่วมกับพี่น้องชาวชุมชนในพื้นที่เขตลาดพร้าวพวกเราก็ยินดีครับ อันดับแรกผมอยากที่จะแนะนำ นะครับพี่น้องชาวชุมชนที่มาในพื้นที่เขตลาดพร้าวของพวกเราครับอันดับแรก นะครับก็ที่ดาราวันลานนครนะครับ ท่านอยู่ที่ชุมชนเสนานิเวศโครงการหนึ่งมาแทนท่านประกาศโพธิยนต์ลานนครครับประธานชุมชน ครับคนที่สองครับที่พัชรคุณเรืองนะครับ จากชุมชน ปราณีสองครับ ท่านที่สามนะครับที่เสน่ห์ นะครับมีสง่านะครับประธานชุมชนเสนานิเวศโครงการสองครับ ต่อมาก็มีที่ที่โบนะครับแล้วก็คุณนิยม ก็ในชุมชนเสนาชุมชนในพื้นที่ เขตลาดพร้าวของพวกเราก็มาร่วมที่จะพร้อมที่จะทำงาน นะครับมาประสานงานร่วมกันกับอาจารย์เกษตรนะครับ คนต่อมาพี่พี่พี่ลี่ครับวรภา นะครับกิจบุญญาเดชครับจากลาดปลาเค้าซอยสิบสองครับ แล้วก็คนต่อมาครับน้องเอครับ จากลาดปลาเค้า ซอย ห้าห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่แล้วก็ชุมชนวัด
ตรงนี้ชุมชนลาดปลาเค้าห้าสิบสี่นะครับใกล้ๆคนต่อมาคุณอ้อย
อ้อยค่ะอ้อย บุญเหมือนค่ะลาดพร้าวห้าสี่ชุมชนวัดลาดพร้าวค่ะ
ห้าสิบสี่ ต่อไปครับคุณคุณนีจากชุมชนเสนานิเวศ โครงการ หนึ่งนะครับ
โครงการหนึ่ง
แล้วก็คุณพี่ราตรีสินเจริญนะครับ
อ่าเสนานิเวศโครงการหนึ่งค่ะ
ครับ แล้วก็คุณชัญพัฒน์แจ่มจำรัส ท่านเป็น ว่าที่เลขา สมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมครับปรบมือให้เธอหน่อย ขอคุณพี่วิไลธโนปัจจัยสิทธิกุลนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ก็ว่าที่ นะครับในทะเบียนสมาคมอนุรักษ์คูคลองสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมเช่นเดียวกันนะครับ ก็ก็มาเพื่อที่จะขับเคลื่อนในการทำงานนะครับ แล้วก็คุณอดีตประธานสมาชิกสภาเขตลาดพร้าวคุณโสพล อินทรพันธ์นะครับ ก็วันนี้ก็ว่าที่คณะกรรมการ นะครับดูแล
เอ่อวันวันนี้ต้องต้องบอกงี้ก่อนว่า วันนี้เราพาเด็กๆมาทำกิจกรรม ครับ เพราะว่าเด็กๆก็จะมาใช้ใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมที่จะ สอบถามเรื่องของปัญหาแล้วก็ อาจจะ นำกลับไปเพื่อจะเอาไปใช้ความรู้ที่เขาเรียน แล้วก็อาจจะมากลับมา ทำอะไรให้ในบางอย่าง แต่แต่อาจจะความคาดหวังจะไม่เหมือนที่พวกอาจารย์มาทำนะครับ อันนี้ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าท่านอาจจะเจอเจอพวกอาจารย์คณะผมมา ทำกันบ่อยๆก็จะมีกิจกรรมมีโครงการมาพัฒนานู่นนี่นั่น
ก็คงเข้าใจดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเรา ต้องยอมรับแล้วนะครับว่าวันนี้เรื่องของแผ่นดินไหว ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับพวกเราแล้ว เพราะว่ารอยเลื่อนสกายเนี่ยมันเคยไหวมาเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับพวกเราคงยังไม่เกิด นะครับแล้วใน หกสิบเจ็ดสิบ ปี สองพันสี่ร้อย
แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้อบรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเดินทางกลับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมมาดูกันครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการศึกษาหาข้อมูลลงพื้นที่ของชุมชนแล้วจะเป็นยังไงในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่สองนะครับ มาดูกันว่าวันนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ากิจกรรมวันนี้นะครับ จะมีอะไรให้ทำบ้าง จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ไม่น่ามี ก็อยู่กับเพื่อนๆนะครับ เอ็ม พีทเอิร์นนะครับ แจ๊บหายนะครับวันนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้แล้วก็มาถึงพื้นที่แล้วนะครับ มาดูกันว่าพวกพี่ๆนะครับ จากชาวจันทร์เกษมนะครับ คณะวิทยาศาสตร์เขากำลังจะเริ่มดำเนินการอะไรนะครับผมจะแบ่งกลุ่มอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการแบ่งกลุ่มและวิธีการทำงานของพวกพี่เขากันนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการสัมภาษณ์ชุมชนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังรวมตัวถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม ก็จะมีนักศึกษาแล้วก็เหล่าชุมชนนะครับ เข้ามาร่วมถ่ายรูปนะครับ ในวันนี้ ก็กิจกรรมวันนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสองวันที่ผ่านมาที่เราช่วยเหลือชุมชนครับ อยากจะถามเพื่อนนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับ เหนื่อยดีครับ
โอ้ร้อนมากเลยครับตอนนี้
<laughs> ก็วันนี้บรรยากาศก็อบอ้าวนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ผม Nemo Teleport นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ